hello everyone สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง welcome to ตุกตาวันโอวันแชนนลเมื่อนี้ก็เป็นมือที่ซีนะพ่อแม่พี่น้องที่สโน่ลงต่อต่อกันเนาะคะ่ะเนาะบรัวเป็นเอียงลงได้ลงดีซีมือแล้วเนาะคะ่ะเนาะตุกตาเลยสิาพาลูกๆออกมาจุดไฟเล่นข้างนอกเนาะคะ่ะเนาะเล่นกับหิมะนั่นเองเนาะค่ะเนาะเฮ m um, Hello you guys today I'm going to m a k e a fire on the snow and then get on the sled slide on the snow okay you guys come on and enjoy with my video <Thank you. S 1> พาลูกมาเล่นเพลก u าวนะคะเนาะเพลกลาวหลังบ้านเองเนาะโอเคไปเล,เล่นลูกไป re Are you ready Christiana mm hmm. alright l Down hill ลูกชายไม่กล้าขึ้นนะคะ <Go. S 1> my son he he's scared <S <Go. S 1> this is his first time Okay. I think it's my first time too. Oh your first time too? Okay. Alright. I believe that is. One, two. But I think it's for sure. Are but... you lady? But you're getting happy. I know. So <laughs> let's see you guys if I can pull my daughter or not because she's growing now, she's getting too happy. Mm -hmm. So I'll try it. Woo! <laughs> <laughs> ขพเห็นพี่สาวเล่นติดใจอี้อีกแล้วอีกแล้ว Yes, ok Ok Ah, hmm. ah. Okay. ah. Okay. Oh, nè okay. Your turn mm. Mom, is it your first time sledding? Để go get your sister. Mom. นกคราวนกคราว what is uh. it Yeah oh sure. c h u r c e โอ๊ยลงไปก็มากล่องเลยฮะเอ่อเอ่อ uh. เอ่อ Let turn off Yes Let s try to just Yeah, that's awesome <laughs> Hey, no! No! Okay, okay, let's turn this off <laughs> You think you can turn it off? Uh-oh Hmm Hmm Cross it Yes เว้โออ,อ <c oughs> จ<ะ>่ายมากองหัพี่น้องนะ Tak eh yeah. <laughs> huh. uh, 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 too big, uh, uh. two, one, three. Oh, come on, one, two, three, go. Oh, no. <laughs> ก่อไฟบนหิมะนะคะจะก,ก่อไฟบนสโนนะคะ สนุกดีค่ะพาลูกทำนูน่นทำนี่เนาะสโนเราก็ออกมาเล่นข้างนอกได้เนาะกลางหิมะค่ะจุดไฟบนหิมะเลยนะคะเนาะเดี๋ยวจะเปลาฟืนมาใส่ให้มันกองใหญ่ขึ้นนะคะลูกๆจะได้เล่นด้วยแล้วก็ก็จะย่างฮอตดอกอะไรเล่นไปด้วยนะคะ ก็จะพาลูกเขาเรียกว่าอะไรย่างฮอทดอกหรือว่าบาร์บีคิวฮอทดอกแบบบ้านๆนะคะไม่หนาวเลยค่ะก่อไฟไม่หนาวเลยค่ะร้อนเลยนะคะเนี่ยขนาดอยู่กลางสโนนะคะกลางสโนเลยค่ะจุดไฟก่อไฟกลางสโนค่ะ mm hmm. เห็นเปลวไฟก็ดูสวยงามนะคะนคะคะ รอบข้างทุกตาก็มีแต่สโนวหมดเลยนะคะหรือว่าหิมะเต็มไปหมดนะคะอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศย่างฮอทด,ดอกให้ลกูลกๆด้วยนะคะอืมกูดบอยลูกสาวอยอยากย่างกินเองนะคะ okay.